ราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช2522ลักษณะ3การใช้ทางเดินรถหมวด1การขับรถมาตรา36ผู้ขับขี่ซึ่งจะเลี้ยวรถให้รถคันอื่นผ่านหรือแซงขึ้นหน้าเปลี่ยนช่องเดินรถลดความเร็วของรถจอดรถหรือหยุดรถต้องให้สัญญาณด้วยมือและแขนตามมาตรา37หรือไฟสัญญาณตามมาตรา38หรือสัญญาณอย่างอื่นตามข้อบังคับของหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรวักสอง ถ้าโดยสภาพของรถสภาพของการบรรทุกหรือสภาพของทัศนวิสัยการให้สัญญาณด้วยมือและแขนตามวักหนึ่งไม่อาจทําให้ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถสวนมาหรือตามมาข้างหลังมองเห็นได้ผู้ขับขี่ต้องให้ไฟสัญญาณวักสามผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณด้วยมือและแขนไฟสัญญาณหรือสัญญาณอย่างอื่นตามวักหนึ่งก่อนที่จะเลี้ยวรถเปลี่ยนช่องเดินรถจอดรถหรือหยุดรถเป็นระยะทางไม่น้อยกว่า30สิบเมตรวักสี่ผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณด้วยมือและแขนไฟสัญญาณหรือสัญญาณอย่างอื่นตามวักหนึ่ง ให้ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถอื่นเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่า60เมตร